สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย3ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่19และแถว20เป็นเลขท้าย2ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถว ตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้าย ของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวด ต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเรา จะเช็คว่า วันที่16เดือน3เลขท้าย2ตัวคือ59เลขข้างบนวันที่1ออก59จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่า เลข6เนี่ย จะใช่เลขดับ ตามหลักที่เรา จะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง19 20มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ3ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตรนะครับก็จะได้เลขดับ 3 ตัวบน 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 23 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 17 2 ครั้งและบวกด้วยแถวที่ 20 2 ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 3 ตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 1 ธันวาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 4 1บวก4เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก7เป็น23ก็จะได้เลขดับ3ผลการออกเลขท้าย3ตัวบนงวดที่1ธันวาคมปี64ออก258 3ไม่มีใน3ตัวบนนะครับดับ3ตัวบนเป็นงวดที่1งวดที่2ได้เลขดับ0เลขท้าย3ตัวบนออก2 3 5 0ก็ไม่มีใน3ตัวบนนะครับ งวดที่3 5ก็ไม่มีใน3ตัวบน งวดที่4 4ก็ไม่มีใน3ตัวบน ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่มีอยู่ในตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มนะครับ เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่1ถึงงวดที่12หน้านี้จะดับงวดที่13ถึงงวดที่23เช็คผลมาถึงงวดสุดท้ายงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเราได้เลขดับ4เลขท้าย3ตัวบนออก106 4ไม่มีใน3ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่23ติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับ3ตัวบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก106นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก0เป็น10 10บวก0เป็น10ก็จะได้เลขดับ0ดังนั้นสูตรที่1นี้เราจะได้เลขดับ3ตัวบนคือเลข0นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียว มีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่า สารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกัน และบรรเทาอาการหวัด ลดอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัย เพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป สามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมง และไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 10 2 ครั้งและบวกด้วยแถวที่ 11 2 ครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 3 ตัวบนนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่ 1 ธันวาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนปี 64 2 บวก 4 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 7 เป็น 17 17 บวก 7 เป็น 24 ก็จะได้เลขดับ 4 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 2 5 8 4 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 เลขดับ 1 ก็ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ เพื่อนๆเช็คตามมาด้วยกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 23 มาถึงงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเราได้เลขดับ 5 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 106 5 ก็ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่ 23 ติดต่อกันมาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 นี่เราจะได้เลขดับงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลงวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก 106 นะครับ3บวก7เป็น 10 10บวก7เป็น 17 17บวก2เป็น 19 19บวก2เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ดังนั้นสูตรที่ 2 นี้เราจะเลขดับคือเลข 1 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ใช้แถวที่ 5 บวกด้วยแถวที่ 9 2 ครั้ง และบวกด้วยแถวที่ 20 2 ครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ 3 ตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 ธันวาคมปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 พฤศจิกายนปี 64 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 5 เป็น 16 16 บวก 7 เป็น 23 23 บวก 7 เป็น 30 ก็จะได้เลขดับ 0 เลขท้าย 3 ตัวบนออก 2 5 8 0 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 งวดที่ 2 เลขดับ 1 ก็ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ เพื่อนๆเช็คตามไปด้วยกันได้เลยนะครับ ลองไปบวกดูนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 หน้านี้จะดับงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 23 เราเช็คผลย้อนหลังถึงงวดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่องวดที่แล้วที่ออก 106 นะครับ เราได้เลขดับ 4 ก็ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 23 ติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับ 3 ตัวบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ0บวก3เป็น 3 3บวก3เป็น 6 6บวก0เป็น 6 6บวก0เป็น 6 ก็จะได้เลขดับ 6 ดังนั้นสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับ 3 ตัวบนคือเลข 6 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับ 3 ตัวบนที่ได้ทั้ง 3 เลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามเลขเด่นเลขดับที่ผมลงไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆ ผมก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบนะครับ สำหรับ Line ID ของผมนะครับ 812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่สะดวก 2 ช่องทางนี้ก็สามารถเข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นช่องทางใหม่ๆที่เราเพื่อนๆจะติดตามช่องผมได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ